สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดฅนเลี้ยงแมงนะเพื่อน พามาอัปเดตบ่อนี้แมลงกำลังติดกั๊กค่ะ นี่แล้วก็กินอยู่ตรงนี้เป็น ลูกชะพู ผักชะพู นะคะ เสริมบ้างเล็กๆน้อยๆช่วยระบบย่อยของแมลง ถาดน้ำสำคัญนะคะ ช่วงนี้เปลี่ยนบ่อยๆนะ เนื่องจากเขากินเยอะ พอกินเยอะน้ำมันแห้งไว เราก็ต้องคอยดูแลใส่ใจในเรื่องความสะอาด เชื้อโรคมาจากไหน เชื้อโรคมาตามอากาศนี่แหละค่ะ ตกลงในถาดน้ำก็ติดเชื้อโรคไป ติดลงในถาดอาหารก็ป่วยไป นะ ต้องเฝ้าระวังความสะอาดช่วงนี้ดีๆ เริ่มติดปีกบ้างละ แมลงจะเริ่มติดปีกไปเรื่อยๆนะคะเพื่อน ไม่ได้ติดทีเดียวพร้อมกัน เขาจะติดไปเรื่อยๆ มันจะใช้เวลาโดยประมาณอยู่ที่ประมาณ10วันขึ้นไปเนี่ยค่ะ จะเริ่มติดปีกเปอร์เซ็นต์สูง เราก็สามารถที่จะวางแผนการจับได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เพื่อนเช็คด้วยนะว่าคลาสไซส์มันเหลือเยอะไหม คลาสไซส์เนี่ยมันจะเป็นตัวแปรที่ทำให้เราขาดทุนหรือกำไร หากว่าคลาสไซส์ตัวเล็กตัวน้อยอ่ะยังเยอะอยู่ เพื่อนๆต้องเลี้ยงยาวขึ้น นะอย่าไปรีบจับ ถ้ารีบจับน้ำหนักก็ไม่ได้ ตัวไข่ก็ไม่เต็ม อ่อนวัยก็เยอะ คัดทิ้งแบบเละเทะเลยนะคะ ถาดอาหารใส่ให้เยอะๆเลย ให้เพียงพอต่อการกิน แต่ไม่ใช่ว่าใส่อาหารจนพูน นะ เรากล่าวว่าให้ทุกตัวเข้าถึงถาดอาหารได้ เพราะบางตัวกลัวเพื่อนก็จะไม่กล้าเข้าไปกิน เขาก็จะโตช้ากว่า ฉะนั้นถาดอาหารเนี่ยให้กระจายให้ทั่วทั้งบ่อ ใส่ปริมาณเล็กๆน้อยๆ กะว่ากินหมดแล้วค่อยเติมใหม่นะ อาหารใหม่มันจะมีกลิ่นหอม มันชวนกิน แมลงเราก็จะมากินอาหารดีขึ้น กินอาหารดีขึ้นก็โตไวขึ้น ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นบ้าง ดูแล แล้วก็วางแผนกันในเรื่องของบ่อ ในเรื่องของฟาร์มว่าทำยังไงจะให้อากาศอบอุ่น นะช่วงนี้หลังจากนี้แมลงจะเริ่มโตช้าลง แล้วก็การอบไข่ก็ฟักช้าขึ้น นะแล้วก็ ตลาดเองก็จะขาดแคลนในเรื่องของแมลง เขาจะเรียกฤดูแมลงขาดนั่นเอง หากว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็เบอร์โทรนี้เป็น ID Line ได้นะคะ ซักถามกันในเรื่องของการเลี้ยงแมลงได้ แล้วก็เพจน้านิดเพจ Facebook คนเลี้ยงแมงค่ะ เข้าไปดูข้อมูลในเรื่องของการเลี้ยงนี่แชร์ให้ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงจับขาย แล้วก็แนวทางในเรื่องของการทำตลาดด้วยนะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะ